สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยต้นไม้แสนรักค่ะ แต่วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เด็กๆต้องรอติดตามชมนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเรียน คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆ ได้เคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ต้นใหญ่แผ่กิ่งใบร่มเงา หลายต้นรวมเป็นป่าเขาให้โลกเรามีอากาศดี ต้นเล็กต้นใหญ่ควรรักษาให้ดี เพราะต้นไม้ที่มีเริ่มจะหมดไป รักษาและช่วยกันปลูกเพราะประโยชน์มากมาย บางต้นมีผลไม้ไว้ให้เราได้กิน บางต้นมีนกทำรังและสัตว์อื่นๆกิน ทั้งคนและสัตว์ทั้งสิ้นต่างพึ่งพาอาศัย ต้นไม้มีประโยชน์เยอะแยะมากมาย เราควรรักษาไว้ช่วยกันดูแล อากาศจะดีเพราะมีต้นไม้ดูแล ต้องช่วยกันดูแลต้นไม้ของเรา
ประโยชน์และโทษของต้นไม้
ต้นไม้มีลำต้นที่แข็งแรงทนทาน สามารถนำมาสร้างที่อยู่อาศัยได้นะคะเด็กๆ และยังคงสามารถสร้างโต๊ะ ตู้ เตียง เก้าอี้ ไม้แขวนเสื้อ เป็นต้นค่ะ ต้นไม้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิดอีกด้วย เช่น นก กระรอก เป็นต้นค่ะ ต้นไม้ก็ยังคอยให้ความร่มรื่นแก่มนุษย์และสัตว์อีกมากมายเช่นกันนะคะเด็กๆ และที่สำคัญคือยังออกดอกออกผล เพื่อให้เราได้รับประทานอีกด้วย เช่น ผลไม้ ผัก และยังมีสมุนไพรต่างๆ ด้วยนะคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้ประโยชน์ของต้นไม้กันไปแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูโทษของการตัดต้นไม้กันต่อดีกว่า การตัดต้นไม้ทำลายป่าจะส่งผลให้เกิดโลกร้อน ความร่มรื่นจะค่อยๆหายไป จะมีแต่ความร้อนเข้ามาแทนที่ อีกทั้งยังทำให้สัตว์ป่าหลากหลายชนิดไม่มีที่อยู่อาศัยอีกด้วยนะคะเด็กๆ จำไว้นะคะ เราไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่ากันนะคะ
เข้าสู่ช่วงเกมการศึกษาค่ะ
เกม ฉันเป็นประโยชน์หรือโทษของต้นไม้นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีเด็กผู้ชายเนี่ยกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้กำลังรับประทานแตงโมอยู่เลยค่ะ ภาพนี้เป็นภาพประโยชน์หรือโทษของต้นไม้คะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก ค่ะ ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้ว ให้เด็กๆเก็บไว้ในใจ แล้วเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ ปิ้ง เฉลยก็คือ เป็นประโยชน์ของต้นไม้นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะเด็กๆ ภาพนี้เป็นภาพประโยชน์หรือโทษของต้นไม้คะ ต้นไม้กำลังหักทับหลังคาบ้านเลยค่ะ เป็นประโยชน์หรือโทษนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ค่ะ ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้ว ให้เด็กๆเก็บไว้ในใจ แล้วเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ ปิ้ง เฉลยก็คือ เป็นโทษของต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ มาแล้วค่ะเด็กๆ ภาพนี้เป็นภาพประโยชน์หรือโทษของต้นไม้คะ เป็นเด็กผู้หญิงกำลังถือดอกไม้เต็มเลย แล้วข้างหลังก็จะเป็นต้นไม้เต็มเลยค่ะเด็กๆ เป็นภาพประโยชน์หรือโทษของต้นไม้คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ค่ะ ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้ว ให้เด็กๆเก็บไว้ในใจ แล้วเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ ปิ้ง เฉลยก็คือ เป็นประโยชน์ของต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆทุกคนยอดเยี่ยมเลยค่ะ
เรามาทำใบงานกันนะคะเด็กๆ ใบงานของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆฝนสีใบไม้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็คือสีเทียนนะคะ แล้วก็ใบงานค่ะ แล้วก็ใบไม้เด็กๆลองหาใบไม้บริเวณรอบๆบ้านดูนะคะ เลือกที่หลังใบนะคะ มีเส้นเป็นรอยชัดเจนนะคะ เพื่อที่เราจะฝนสีออกมาและจะได้เห็นลายของใบไม้ที่ชัดค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆนำใบไม้นะคะ เอาหลังใบนะคะ วางที่ใต้ใบงานของเราค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็เลือกสีมาหนึ่งสีค่ะ คุณครูขอเลือกเป็นสีเขียวค่ะ เริ่มฝนบนใบไม้เลยนะคะ วันนี้คุณครูสดให้ดูเป็นสองใบนะคะ ก็จะได้เป็นรูปใบไม้สวยๆแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปและส่งให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ